มีหลายคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะสุนัขเล่นกันกระโดดขี่กันนะครับมันคือการข่มหรือเปล่าถ้าฝรั่งเขาเรียกเขาเรียก mounting ครับเหมือนการขี่ม้านะครับถ้าสมมุติว่าเขาตื่นเต้นจนเขา mounting ครับแสดงว่าเขาไม่ได้มากับเจ้าของและรู้สึกปลอดภัยนะการฝึกสุนัขเชิงบวกนะครับทำให้น้องหมามีกรอบมีขอบเขตนะครับไม่ใช่ force free นะ force free คือการล่อให้น้องหมากระทำแล้วรูปแบบจะออกมายังไงนะครับอันนั้นแล้วแต่น้องหมาตัวนั้นซึ่งมันก็ดีครับมันดีทุกวิธีแหละครับแต่ถ้าจะใช้เชิงบวกจริงๆคือคุณต้องมีกรอบและคุณสอนสิ่งดีๆอยู่ในกรอบนะครับและส่วนการ mounting เนี่ยสำหรับผมอ่ะมันจะเป็นการจุดชนวนและการสมมติสุนัขเล่นกันข่มกันนะครับเราก็จะดู dominate dominant ว่าไปอยากจะพูดเรื่องของการข่มหรืออะไรก็ตามครับแสดงว่า inner นะครับหรือจุดตั้งต้นของสุนัขตัวนั้นนะครับเขารู้สึกว่าเขาสามารถที่จะเรียกร้องสิทธิ์กับหมาตัวอื่นได้ไหมซึ่งถ้า เราเขาทำแต่เด็กผมเรียกอย่างนี้นะเป็นการสะสมทุนในทางที่ไม่ควรแล้วกันไม่ใช่ไม่ดีนะไม่ควรเวลาเขาสะสมอย่างนี้ครับเขาจะเข้าใจว่าหมาทุกตัวต้องยอมแล้วอยู่ๆเขาไปโดดขึ้นหมาพิทบูอ่ะอ่ะ แล้วก็โดนกัดอ่ะ จะทำยังไงใช่ไหมเราก็ต้องนะครับสอนให้ว่าการจริงๆแล้วอ่ะมันการ mounting การข่มละไม่รู้จะพูดยังไงเชื่อผมสิ <laughs> เราเล่นเราเล่นเป็นข้อมูลแล้วกัน เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณปล่อยน้องหมาของคุณขึ้นหมาตัวอื่นหรือขึ้นขาคุณหรือขึ้นแขนคุณบ่อยๆเข้าแล้วคุณเริ่มควบคุมน้องหมาไม่ได้หรือน้องหมาดุนะครับให้นึกถึงข้อมูลที่ผมกำลังบอกไปครับส่วนมากเนี่ยตอนเด็กๆไม่มีปัญหาแล้วครับจะมีปัญหาเริ่มสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนขวบหนึ่งเชื่อผมอย่าเชื่อดีกว่าอ่าเป็นข้อมูลนะครับ คิดได้เจออ๋อฉันเคยให้น้องหมาไปข่มหมาตัวอื่นอ๋อฉันเคยให้น้องหมาดึกๆขาแขน สู้ๆเอาใจช่วยนะครับเป็นข้อมูลก่อน